มาแล้วจ้า รัฐบาลไทย คนไทบ้านของแท้ แมงปอสองโตสามหาง ลือลั่นสนั่นเมือง ฟ้าวเบิ่งฟ้าวหา lottery เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะ ก็มาพ้อกันในรอบเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วก็มาเบิ่งแนวทางดีๆกันเนาะจ้ะแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแนวทางดีๆ เอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของคนไทบ้าน ต่อด้วยแนวทางแมงปอ สองโตสามหางลือลั่นสนั่นเมืองเนาะจ้ะตกท้ายด้วยแนวทางของม้าวิ่งเด้อจ้า ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของคนไทบ้านกันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา 16 พฤษภาคม เพิ่นก็ให้เขาเลขท้าย 2 ตัวบนตรงๆเนาะจ้ะนั่นก็คือ 03 เฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่ 1 มิถุนายน 2566 กันต่อเลยจ้ะซึ่งคนไทบ้านก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้ว ชุด 3 ตัวที่เพิ่นให้มาก็คือ 517 และ 537เด้อพี่น้องเด้อ 517 และ 537 ต่อโดยแนวทางชุด 2 ตัวให้ไปที่ 17 37 58 38 และ 29จ้ะ 17 37 58 38 และ 29 แนวทางคนไทยบ้าน มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแมงปอกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทย 1 มิถุนายน 2566 ชุด 3 ตัวบนที่ให้มาก็ได้แก่ 847 947 537 527 437 และ 936จ้ะชุด 3 ตัวเน้นให้ไปที่ 847 537 และ 527เด้อพี่น้องเด้อต่อโดยแนวทางชุด 2 ตัวบนล่างให้ไปที่ 47 48 49 38 37 36 27 26 และ 71จ้ะชุด 2 ตัวที่เน้นให้ก็คือ 48 37 27 และ 71เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของแมงปอเนาะจ้ะแคปไว้เบิ่งจดไว้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันเนาะจ้ะ ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของ ลือลั่นสนั่นเมืองเนาะจ้ะให้มา2ตัว3หางเนาะจ้ะเป็นแนวทาง2ตัวล่างเน้นๆเนาะจ้ะให้ไปที่06 26และ96เด้อพี่น้องเด้อ1มิถุนายน2516 2ตัวล่างเน้นๆ06 26และ96แนวทางของลือลั่นสนั่นเมือง ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของม้าวิ่งเนาะจ้ะรัฐบาลไทย1มิถุนายน2566ซึ่งงวดนี้ม้าวิ่งก็ให้วิ่งบนที่หลัก3เด้อพี่น้องเด้อวิ่งบน3เนาะจ้ะก็ได้แก่31และ37 31และ37 3โตเม็ดเดียวให้ไปที่637จ้า637เด้อพี่น้องเด้อ3โตเม็ดเดียวบนเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทาง2ตัวล่างให้วิ่งล่างไปที่หลัก8จ้ะวิ่งล่างหลัก8 2ตัวล่างก็ได้แก่84และ89เด้อพี่น้องเด้อ84และ89 2ตัวล่างวิ่งบน3วิ่งล่าง8ผู้ใดมักสายวิ่งสายรูดก็จัดไปเด้อจ้ะหลัก3หลัก8เนาะจ้ะ แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นแนวทางของคนไทบ้านแมงปอลือลั่นสนั่นเมืองแล้วก็แนวทางม้าวิ่งแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเนาะจ้ะแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูล อย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องเด้อการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจั่งสิถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวจั่งกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า